เรื่องบางเรื่องเราพยายามจนสุดแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างที่ใจหวัง มันไม่ผิดเลยค่ะที่เราจะรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ และเรียนรู้ที่จะปล่อยมันไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pun Miles นะคะ และนี่คือ Healing Talk EP ที่ 11 ค่ะ วันนี้นะคะสมายอยากชวนทุกคนมาพูดถึงการปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไปค่ะ บางครั้งเรายังยึดติด เรายังนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เรา พยายามควบคุม พยายามเหนี่ยวรั้ง พยายาม นึกถึงยึดติดกับมัน แต่เราลืมไปว่าบางครั้ง เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสมายก็เลยอยากแชร์ 5 วิธีนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆ ปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เหล่านั้นไปค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ข้อแรกนะคะทุกคนก็คือการปรับ mindset ว่าเราควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ได้ค่ะ เริ่มแรกจากการที่เราต้องมี mindset และเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ เราไม่สามารถควบคุมอากาศ ไม่สามารถควบคุมเวลา ไม่สามารถควบคุมการไหลเวียนของน้ำ ไม่สามารถควบคุมธรรมชาติ และที่สำคัญคือเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะหงุดหงิด โกรธกับเรื่องเหล่านั้นมากแค่ไหน สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจค่ะ เพราะการที่เราควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ มันจะเป็นการเสียแรง เสียพลังงาน เสียกำลังใจไปกันใหญ่ เช่นการที่เรารับรู้ว่ามีคนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีอะค่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะไปนั่งอธิบายให้กับทุกคนฟังว่าทำไมเราคิดแบบนั้น ทำไมเราทำแบบนั้น เพราะเขาก็มีสิทธิ์ในการคิดและกระทำในสิ่งที่เขาอยากทำถูกไหมคะ สิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่เป็นการควบคุมให้เขาพูดแต่เรื่องที่ดีของเราค่ะ แต่ว่ามันคือการที่เรายอมรับและเข้าใจว่าเขามีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะพูดแบบนั้น เราไม่สามารถบังคับใครได้ แต่เรารู้ตัวเองดีที่สุดค่ะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ หรือการสมัครงานที่เราพยายามมากๆ เปลี่ยนเรซูเม่แล้ว ฝึกสัมภาษณ์แล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้ มันไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เพราะเราไม่ใช่ HR เราไม่สามารถที่จะพยายามควบคุมให้เขารับเราได้ ต้องเป็นเราเท่านั้นสิ มันทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการยอมรับและเรียนรู้ว่าโอเค move on เราไปต่อ เราพัฒนาตัวเองต่อค่ะ การที่เรายอมรับเรื่องพวกนั้นว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ มันไม่ใช่การ ยอมแพ้หรือมันไม่ใช่ความอ่อนแอค่ะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสงบ ในใจและความสบายใจของเราต่างหาก และข้อที่2นะคะทุกคนก็คือการที่เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้มีแค่ตัวเราเองเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมุมมองความคิดหรือคำพูดค่ะ เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ เราควบคุมได้แค่ตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น mindset คำพูด การกระทำความคิด เราเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆยังไงค่ะ และนั่นคืออำนาจที่เรามีสมายอยากชวนทุกคนนะคะ ลองอ่านหนังสือเรื่อง Let Them Theory ของ Mel Robbins ดูนะคะ สมายแปะลิงก์ให้ทุกคนที่ description box สำหรับข้อมูลของหนังสือหรือว่าการสรุปหนังสือข้างล่างนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะให้ทุกคน เรียนรู้ถึงการ ยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นและปล่อยมันไป และให้ตัวเรามีอำนาจในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์นั้นๆค่ะ ปล่อยคนที่เขาทำให้เราเสียใจ ปล่อยคนที่เขาพูดเรื่องของเราลบๆ ปล่อยคนที่เขาไม่ชวนเราไปกินข้าว ไม่ชวนเราเข้ากลุ่ม ปล่อยเขาไปค่ะ และให้อำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเราเอง ให้ตัวเองได้ดูแลตัวเองอย่างดี มีสมาธิ มีสติในการตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆ อย่าให้พลังอำนาจนั้นกับคนอื่นค่ะ อย่าให้อำนาจนั้นมีผลกับจิตใจของเรา แต่ว่าให้อำนาจของเราเองนะคะ ที่ คิดไตร่ตรองแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง การที่เราเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเราเองและปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ปล่อยเขาไปอะค่ะ มันเป็นการทำให้ใจเราเบาใจเราสงบ และนั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ ข้อที่3นะคะทุกคนก็คือการปรับมุมมองว่าเราไม่ได้เสียอะไรไปเลยค่ะ เราได้บทเรียนกลับมาด้วยซ้ำ หลายๆครั้งที่เราปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เหล่านั้นไป แล้วเราคิดว่าเราต้องเสียอะไรไปแน่นอนเลยใช่ไหมคะ เช่นการที่เราสัมภาษณ์งานแล้วเราไม่ผ่านเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้งานนั้น หรือว่าการที่มีคนนินทาเราแล้วเรารู้สึกว่าเราเสียความมั่นใจต้องมีคนไม่ชอบเราแน่เลย หรือว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนชักสีหน้าใส่เราแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอารมณ์เสีย แต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราไม่ได้เสียอะไรเลย เราได้กลับมาด้วยซ้ำ มันคือบทเรียนและประสบการณ์ค่ะ ทุกครั้งที่เราเสียใจหรือผิดหวังอะค่ะ ให้เราลองถามตัวเองดูว่าเราได้บทเรียนอะไรจากเหตุการณ์นั้นๆ บางครั้งเราคิดว่ามันเป็นการสูญเสียค่ะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นของขวัญที่ทำให้เราเดินหน้าต่อไป พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นด้วยซ้ำเช่นการสัมภาษณ์งานแล้วเราไม่ได้งาน แต่เราได้ฝึกการสัมภาษณ์เพื่อพัฒนาให้เราดีขึ้นในการสัมภาษณ์งานครั้งต่อไปถูกไหมคะ การที่มีคนนินทาก็ทำให้รู้ว่าใครที่จริงใจกับเรา เราเรียนรู้ที่จะเลือกสังคมและคนที่อยู่ในชีวิตเราและตัดคนที่ ไม่ใช่พลังงานที่ดีเหล่านั้นออกไปค่ะ การที่เราโดนดุด่าว่ากล่าวหรือว่าการที่เราโดนชักสีหน้าใส่ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น และเรียนรู้ว่าเราจะไม่ทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นกับใคร ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอค่ะ รวมทั้งสิ่งที่ทำให้เราเสียใจและผิดหวังด้วย เราควบคุมสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ค่ะ แต่เราเรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ และเรียนรู้บทเรียนที่จะทำให้เราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม และเติบโตเป็นคนที่เราชอบมากกว่าเดิมค่ะ ข้อ4นะคะก็คือการกลับมามีความสุขกับสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เป็นเราค่ะ หลายครั้งที่เราผูกติดความสุขของเรากับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และเมื่อเราปล่อยสิ่งเหล่านั้นไป เราจะคิดว่าตัวเองไม่มีความสุขแน่นอน เช่นการปล่อยงานที่ไม่ใช่ไป การปล่อยเพื่อนที่แทงข้างหลังเราไป การปล่อยสังคมที่ไม่ใช่พลังงานของเราไป การปล่อยบริษัทที่ treat เราไม่ดีไป เราคิดว่าเราไม่มีความสุข เพราะเราควบคุมสิ่งเหล่านั้นให้อยู่กับเราไม่ได้ แต่ทุกคนลองมองกลับกันนะคะการปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปเผลอๆเป็นเรื่องที่ดีกับเราด้วยซ้ำ เพราะมันคือการปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่เราออกไป สิ่งที่ ไม่ใช่พลังงานที่ตรงกัน ไม่ใช่คนที่ถูกจริตกัน ไม่ใช่ บริษัทที่จุดยืนเดียวกัน การปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปทำให้เรากลับมามอง core value ของเรา การที่เราปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไปอะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าความสุขของเราถูกพรากออกไปด้วยถูกไหมคะ เพราะว่าความสุขของเรามันไม่ได้เกิดจากการที่เรายึดติดสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เราพยายามควบคุม สิ่งที่เราพยายามไขว่คว้า แต่ว่าความสุขของเรามันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะ อยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ mindset มันอยู่ที่ความเชื่อ มันอยู่กับสิ่งที่เรามี เรามีอาหารอิ่มท้องทุกมื้อ เรามีความมั่นใจ เรามีความรักตัวเอง สิ่งเหล่านี้ต่างหากค่ะที่หล่อหลอมให้ตัวเรามีคุณค่า ยิ่งเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะ เราจะยิ่งปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ข้อ 5 นะคะทุกคนก็คือการเชื่อว่าสิ่งไหนที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเรา สิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราค่ะ บ่อยครั้งที่เราปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไปแล้วเราคิดว่ามันเป็นการยอมแพ้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ มันคือการเปิดทางเปิดโอกาสให้สิ่งที่มันเหมาะสมกับเรา และสอดคล้องกับพลังงานของเราเข้ามาแทนที่ต่างหาก สิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเราพยายามแค่ไหน เอาม้า10คอก เอาช้าง10โขลงมาดึงไว้ มันก็ไม่อยู่กับเราค่ะ เมื่อพลังงานไม่สอดคล้องกัน ความเชื่อที่ไม่ตรงกัน มันก็ไม่สามารถบรรจบกันได้ และตัวเราเองค่ะ ก็จะดึงดูดสิ่งที่มันเหมาะสมกับพลังงานของเรา ความเชื่อของเรา อยากให้ทุกคนเชื่อในพลังงานของตัวเอง เชื่อในจักรวาลว่าเขาจะส่งสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เหมาะสมให้เราที่สุดณเวลานั้นๆมาให้เสมอ อะไรที่มันเป็นของเราค่ะ มันก็จะสอดคล้องเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นกลับมาโฟกัสตัวเองเรื่องของพลังงาน การกระทำ การพัฒนาตัวเอง ทั้งจิตใจและจิตวิญญาณค่ะ เพื่อให้เรา มีพลังงานที่คู่ควรกับความสำเร็จที่เราอยากได้ แล้วเมื่อนั้นนะคะจักรวาลจะจัดสรรความสำเร็จให้มาอยู่ตรงหน้าเราโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรมากมายเลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาจิตใจ พัฒนาการกระทำของเราให้มีพลังงานที่ดีอะค่ะ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆและความสำเร็จเข้ามาหาเราเช่นกัน การปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไปอะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราหยุดรักหรือหยุดหวังหรือหยุดพยายามในสิ่งนั้นๆ แต่มันคือการกลับมารักตัวเอง มากพอที่จะไม่แบกสิ่งที่ทำร้ายใจเราอีกต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไปนะคะ มันจะทำให้ใจเราเบาใจเราสงบและสบายใจค่ะ เมื่อเรากลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาโฟกัสการควบคุมตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับเรียนรู้พัฒนาและเติบโต ให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เราก็จะดึงดูดความสำเร็จและเรื่องราวต่างๆที่มันคู่ควรกับพลังงานที่ดีของเราเข้ามาเช่นกัน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ฟังกันมาจนจบคลิปและหวังว่า 5 วิธีนี้นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ออกไปจากชีวิตได้ง่ายขึ้น และกลับมาพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราดึงดูดสิ่งที่เป็นความสำเร็จที่คู่ควรกับเรานะคะ และกลับมาเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย